สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้ขนมตัวใหม่มา พี่สาวเราส่งมาจาก เออน่าจะออเดอร์นะ แต่ว่าพี่อยู่ภูเก็ตแต่ว่าออเดอร์มาจากเมืองปากพนัง เออ ขนมเปี๊ยะ
ตอร์ปิโด
ตอร์ปิโด โอเค อ่า จากแบรนด์ขนมเปี๊ยะโกชัย สาขาท่าแพอืม อ่า
ใช่ไข่เค็ม
ขนมเปี๊ยะโกชัยปากพนัง อืม
ใช่ไข่เค็ม
จังหวัดนะคะนครศรีธรรมราช อุ๊ย ออกเสียงถูกไหม ขออภัยชาวใต้นะคะ นี่เป็นคนอีสานนะคะ <laughs> ไม่เสียเวลาทุกคน จัดไป อืม อืม
ไข่เค็มทั้งลูกนะคะ
<laughs> อืม ไข่เค็มฉ่ำๆทุกคน จอสระอึ้งจึ้งมาก โทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง ค่ะ โทรสั่งได้เลยทุกคน ส่งออนไลน์ด้วย อ่ะ